วลีที่ว่าคนดีตายง่ายคนเลวตายยากดูท่าจะเป็นเรื่องจริง หลังจากการสูญเสียชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีอันเป็นที่รักของชาวญี่ปุ่นและคนทั่วโลกไปอย่างไม่คาดคิดด้วยกระสุนเพียงสองนัดจากมือปืนคลั่งที่แฝงมากับฝูงชน ในคลิปนี้ทางช่อง The Special One ขอนำเสนอเหตุลอบสังหารชินโซอาเบะอดีตนายกญี่ปุ่น การสูญเสียบุคลากรทางการเมืองผู้ทรงเกียรติเพราะการรักษาความปลอดภัยที่หละหลวม บทเรียนครั้งใหญ่ที่ญี่ปุ่นต้องจดจำไปตลอดกาล ชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานและอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เขาเติบโตมาในตระกูลการเมืองที่ยิ่งใหญ่พ่อของเขาชินทาโร่อาเบะเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ส่วนตาแท้ๆของเขาโนบุสุเกะคิชิเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อย ก่อนจะเสียชีวิตลงเพราะถูกลอบสังหารด้วยมีดในปี สองพันห้าร้อยสาม ใครจะคาดคิดว่านายกรัฐมนตรีผู้ได้รับฉายาว่าเจ้าชายและดำรงตำแหน่งยาวนานเกือบแปดปีต้องจบชีวิตลงด้วยการลอบสังหารเช่นเดียวกับตาของเขา แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่ชินโซอาเบะขึ้นปราศัยช่วยลูกพรรคหาเสียงในเมืองนารา มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดจากด้านหลังของเขาก่อนหมดสติล้มลงกองกับพื้น และถูกนำส่งถึงโรงพยาบาลในเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีด้วยเฮลิคอปเตอร์ แพทย์ระบุว่ากระสุนสองนัดเฉี่ยวผ่านขาลำขามคอเป็นแผลยาว ห้า เซนติเมตรและมีนัดหนึ่งเกือบถึงหัวใจจึงต้องทำการผ่าตัดหัวใจแบบเปิดเพื่อหากระสุนแต่กลับไม่พบกระสุนในร่างกาย ขณะนั้นชินโซอาเบะเสียเลือดมากแพทย์พยายามห้ามเลือดและให้เลือดเพิ่มแล้วแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาที มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าชินโซอาเบะได้เสียชีวิตลงแล้ว ท่ามกลางความเสียใจของผู้คนมากมายทั้งในและต่างประเทศ ก่อนประกาศข่าวเสียชีวิตฟูมิโอคิชิดะผู้ดำรงตำแหน่งนายกในขณะนั้นได้แถลงทั้งน้ำตาภาวนาให้ชินโซอาเบะปลอดภัย หลังจากการสูญเสียชินโซอาเบะไปผู้นำหลายประเทศได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความเสียใจและตำหนิกระบวนการรักษาความปลอดภัยที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ของประเทศญี่ปุ่น โดยตั้งทฤษฎีกันว่ามีเวลาถึง สองจุดห้า วินาทีที่หน่วยรักษาความปลอดภัยจะสามารถช่วยชีวิตของชินโซอาเบะไว้ได้หลังจากมือปืนลั่นไก จากในคลิปวิดีโอตอนถูกยิงนัดแรกชินโซอาเบะยังมีชีวิตอยู่ เขาหันไปมองไหล่ซ้ายของตัวเองในขณะที่บอดี้การ์ดสองคนพยายามวิ่งเข้าไปกั้นกลางระหว่างเขาและวิถีกระสุนของคนร้าย บอดี้การ์ดคนหนึ่งพยายามยกกระเป๋าสีดำขึ้นเพื่อทำอะไรบางอย่าง ส่วนบอดี้การ์ดอีกสองคนวิ่งเข้าไปหามือปืนเพื่อเข้าชาร์จตัวในทันที มิซึรุฟุกุดะศาสตราจารย์ด้านการจัดการวิกฤตและการก่อการร้ายจากมหาวิทยาลัยนิคมกล่าวว่า สิ่งที่บอดี้การ์ดของชินโซอาเบะทำเป็นวิธีการรับมือที่ผิด เพราะพวกเขามุ่งเป้าไปที่การไล่จับมือปืน แทนที่จะเข้าปกป้องชินโซอาเบะ ทั้งยังไม่ได้ปฏิบัติการตามหลักวงแหวนแห่งความปลอดภัย ที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเป้าหมายที่อยู่จุดศูนย์กลางเป็นหลัก ทีมรักษาความปลอดภัยไม่ได้ตรวจสอบผู้คนที่มามุงดูอย่างละเอียด เพราะมือปืนเข้าใกล้ตัวอยู่มาก โดยในนัดแรกคนร้ายอยู่ห่างไปเพียง เจ็ด เมตร และนัดที่สองอยู่ห่างจากเป้าหมายเพียง ห้า เมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยของนักการทูตสหรัฐ ยังให้ความเห็นอีกว่า ถ้าเป็นเขาคงจับปกเสื้อหรือเข็มขัดของชินโซอาเบะไว้ แล้วดึงตัวให้พ้นจากวิถีกระสุน ใช้ตัวเองบังก่อนเคลื่อนย้ายเป้าหมายออกจากพื้นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ออกมาแถลงยอมรับว่าการลอบสังหารครั้งนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลวของตำรวจ ที่ไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ ที่จริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นยาก เพราะประเทศญี่ปุ่นมีกฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองปืน และอาวุธต่างๆที่เข้มงวดรัดกุม เหตุการณ์ก่ออาชญากรรมด้วยปืนที่ญี่ปุ่นจึงต่ำมาก เมื่อเทียบกับอเมริกาที่มีผู้เสียชีวิตด้วยอาวุธปืนไม่น้อยกว่า สามหมื่น รายต่อปี แล้วทำไมคนร้ายในคดีนี้ถึงมีอาวุธปืนในครอบครองได้ โชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายได้ทันที จึงสืบทราบว่าฆาตกรผู้ก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้มีชื่อว่าเทสึยะ ยามากามิ เป็นชาวเมืองนาราอายุ สี่สิบเอ็ด ปี สถานะว่างงาน ในอดีตเคยเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองทางทะเลของญี่ปุ่นนาน สาม ปี และอาวุธปืนที่ใช้เป็นแบบทำมือ ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง หลังเกิดเหตุนักข่าวได้สัมภาษณ์อดีตเพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุได้ความว่า เขาเป็นคนเรียบร้อยสุภาพอ่อนน้อม แต่ช่วงหลังมีอาการเหม่อลอยทำงานผิดพลาดบ่อยๆ และเชื่องช้ากว่าปกติ คาดว่าน่าจะเป็นเพราะปัญหาครอบครัวที่จู่ๆพี่ของเขาก็ฆ่าตัวตาย ส่วนแม่ก็ถวายตัวให้ลัทธิมูล เอาเงินทองทรัพย์สินบริจาคให้ลัทธิจนหมด ทำให้เขารู้สึกเหมือนสูญเสียแม่ให้ลัทธินี้ไป แรกเริ่มเดิมทีหลายคนคิดว่าการตายของชินโซอาเบะต้องเกี่ยวข้องกับเกมการเมืองอย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะเหตุจูงใจของคนร้ายมาจากการที่เขาเชื่อว่าชินโซอาเบะมีส่วนเกี่ยวข้องกับลัทธิมูล ลัทธิทางศาสนาอันโด่งดังที่แม่ของคนร้ายเป็นหนึ่งในสมาชิก และร่วมบริจาคเงินจำนวนมากจนครอบครัวล้มละลาย อันที่จริงแล้ว เขาต้องการฆ่าผู้นำลัทธิด้วยซ้ำ แต่ไม่สามารถเข้าถึงตัวได้ กรรมจึงตกอยู่ที่ชินโซอาเบะแทน หากว่ากันตามจริงแล้ว ลัทธิมูลไม่ใช่ลัทธิชั่วร้ายอะไร เป็นเพียงลัทธิทางศาสนาทั่วไป มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้คนรักใคร่สามัคคีกัน โดยคนที่นำลัทธิมูลเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนั้น คนร้ายเชื่อว่าเป็นปู่ของชินโซอาเบะ ซึ่งชินโซอาเบะก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าลัทธิ แม้จะไม่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกลัทธิ แต่ฐานเสียงส่วนใหญ่ก็มาจากลัทธินั้นเช่นกัน ก่อนจากโลกไปในวัย หกสิบเจ็ด ปี ชินโซอาเบะได้สร้างผลงานชิ้นโบแดงไว้มากมาย ทั้งการผลักดันให้ประเทศญี่ปุ่นก้าวขึ้นสู่แถวหน้าในการเมืองโลก โดยการผูกมิตรกับผู้นำหลายประเทศ ซึ่งภาพจำที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักกับชายคนนี้ คือตอนที่ใส่หมวกสีแดงโผล่ขึ้นมาจากท่อ สวมบทบาทเป็นซุปเปอร์มาริโอในพิธีปิดงานโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบหก และด้วยความสามารถทางด้านภาษา ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และวาทศิลป์ที่ไม่เป็นสองรองใคร ชินโซอาเบะได้กล่าวปราศัยเป็นภาษาอังกฤษแบบไม่มีสคริปต์ จูงใจคนทั้งโลกจนญี่ปุ่น ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานโอลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบ นอกจากนี้เขายังช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ซบเซากว่า สิบ ปีของญี่ปุ่น ด้วยโมเดลอาเบโนมิก ที่แม้ว่าภายหลังจะถูกดับฝันเพราะพิษโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าชายคนนี้มีส่วนช่วยพลิกเศรษฐกิจญี่ปุ่นให้ดีขึ้นจริงๆ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเหตุลอบสังหารชินโซอาเบะ อดีตนายกญี่ปุ่น ที่ทางช่อง The Special One นำมาฝากกันในวันนี้ หากใครถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Special One ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ